กับไก่ไปตวงกันดู อันเลยว่าเจ๊ตีแต่ไก่มันจ้องนั่น ทำไมออกคือเออจริง หันออกกอกนึงนี่มันได้ออกเดียวเลยดิกันเนี่ยออกนู่กูออกอยู่นี่ มือออกไปแปดหัวแล้วยังมาออกพี่อยู่ ยายรำคาญ เจตำปลื้อคนเราหนูกูว่าแล้วอย่าลาความพยายามกูทำมาไม่เร็วดิ เจตำได้แล้วมึงคิดเลย เฮ้ยปลูกมังคุดเหยียดแม่มได้ ต้มบ่อปลาตรงนี้ ปลูกมังคุดหรือปลูกมังคุดที่ไรกูได้ต้มบ่อปลา แล้วมังคุดเลยต้มบ่อปลาไปค่ายจีนจีนไม่เจอจีนว่ามังคุดโลเป็นหินน่ะกูป่านต้มบ่อปลาเม็ด วังนี้พอได้อยู่พอได้จ้างบ้านจ้างไปได้ป่วยเม็ดแล้ว บ้ามังคุดเป็นหินไปต้มบ่อปลากู อันนี้พยายามแล้วปลูกดีปลีก็เป็นพี่น้องหมดซอยเป็นญาติเลยอ๋อ เป็นญาติหรือเป็นญาติแต่ญาตินั้นก็ไม่ได้เว้ยอันนี้แม่งเกลียดแก่ตาย มึงกินอะไรกันนั่นกูใกล้ยาดิ พอมึงใกล้ยาเลยกูติดนุ้ยกูจ้ามเราเข้าเดินมึงใกล้ยา เคยใกล้ยาคนนี้เนี่ยไม่จากกูธรรมดา เคยใกล้ยาเคยใกล้ยา กูใกล้ยาวันก่อนน้าลงนั่งเอียดนุ้ยโอ้ใกล้น้าลงนั่งเอียดดูยาร้อยยาบำรุงกำลังยาจูกำลัง นั่น ยาจูกำลังจ้าเลยจ้านุ่นนุ้ยเกบิโอโอ้ ร้อยน่าจ้าตันละไม้ มึงกินเลยยาดีนี่แต่ว่าเกี้ยนพี่เดียวคนไม่เจอเลยป่าจ้าเตยเนี่ยแต่กูเบลอเกลียดจริงปั่นเปลือเกี้ยนพี่เดียว จริงยานั้นกูเกี้ยนพิษมึงเกี้ยนเปลือกูเกี้ยนว่ายานี้กินแล้วแข็งแรงไม่มีโรคภัยเบียดเบียน ทำให้เว้นวักกับมันดีเปลือกินแล้วแข็งแรงไม่มีโรคภัยเบียดเบียนกินแล้วแข็งแรงไม่มีโรคภัยเบียดเบียน ตั้งเกรงอยู่3 เดือนมาแล้วก็อันนี้ หอเวทนาเจตั้มปลื้อมึงกินแล้ว ต่อเม็ดเลยเตตำปลื้อก็คนรอมต้องโรจัก ต้องโรวันมั่งเตตำปลื้อนู้รถก็มึงกินเลยจะได้เก้แล้วบางนี้อัน รถร้อยของตัวฮอนด้าคลิก ฮอนด้าคลิกกูไม่เคยเห็นของมึงเจ้ายังแต่เวรุ่นฮอนด้ารุ่นไอ้เจ็ดทิบวัวดำ เห็นว่าฮอนด้าคลิกเปลือฮอนด้าคลิกเปลือว่ามันอย่างนกตั้งอยู่ใต้ดอยว่ามันตั้งคลิกอยู่ใจเก้ได้อ๋อฮอนด้า ยอมันฮอนด้าเนี่ยแต่ว่าตั้งคลิกอยู่ละ รุ่นไม่เหมือนในกองกู กูจัดวิบแก่ตาย คุณเราต้องพยายามทำงานอย่างขี้คร้าน อย่างขี้คร้านมึงก็ใช่ไหมก็ต้องพยายามกูพยายามตีแล้วจ้าติดร่างไปวันคน พยายามทำเลยร้อยพยายามอีกาแม่ใหญ่ พยายามข้ามติด มันไม่ได้ก็ใช่ไหม
คำโบราณเขาก็ได้บอกไว้แล้วว่าชีวิตของมนุษย์เราก็เหมือนต้นไม้ เมื่อมีดอกออกผลก็จะต้องร่วงโรยไปตามกาลเวลา ฉันเองก็คือองค์ราชาลือชัยเป็นเจ้าเมืองหรือประมุขแห่งพระมหานครดินแดนแห่งนี้เขาเรียกกันว่ากำแพงแก้วราชธานี หลายปีดีดักที่พระมเหสีตีจากไปไม่คืนกลับมา เราเองต้องเลี้ยงลูกสองคนคือธิดาละอองดาวและสกาวเดือนธิดาคู่แฝด ธิดาทั้งสองก็ยังไม่ได้อภิเษกสองครองรัก คนเกรงขลาดหวาดกลัวในบารมีก็เลยไม่มีใครกล้ามาสู่ขอลูกของพ่อนี้ไปแต่งงาน มามีลูกชายลูกชายไม่ได้บวชเราเองก็ไม่นอนตายตาไม่หลับ มีลูกสาวลูกสาวไม่ได้แต่งงานเราก็เกิดความกังวล จึงได้รับสั่งกับนายทหารพูนแล้วก็นายจงอ่างเข้ามาพบตรงนี้เพื่อจะมีการได้ปรึกษา อันลูกสำเร็จพ่อแม่มีความปลาบปลื้มพระทัย ว่ายังไงนายพูนลูกของนายนี่เรียนจบการศึกษาได้เป็นที่เป็นทางแล้วหรือยัง
แต่ตอนนี้เนี่ยลูกของผมนี่สำเร็จการศึกษาแล้วเนี่ยพระเจ้าค่ะ
เรียนจบ
เรียนจบแล้วเนี่ยผมส่งลูกให้ได้เล่าเรียน สองมือทำงานเป็นทหาร